สบายดี
สบายดี
หากะมาบ่นี่
มาแต่หึงแนวมาแม่แม่
บ่ โอ้ นี่เด้ เปลี่ยนที่ป้าพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เด้อ สร้างสร้าง <laughs> สร้างคนเก่าเนาะ มาหารอซื้อของก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาขายเครื่องคือเก่าเนาะ มาขายเครื่องคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าแม่น้ำขิงบ่ได้ถ่าย บรรยากาศตอนขายเครื่องเนาะเปลี่ยน เปลี่ยนอ่า เปลี่ยนมุมก่อนสิไปหารอซื้อของกินพี่น้องเนาะ บ่ได้ย่างรอตลาดหลายคลิปหลายตั้งแต่ขายเครื่องมานี่ สิไปหาซื้อมาปลาให้ดอนเนาะ เพิ่นคิดอยากปลานิลพี่น้องเพิ่นคิดอยากเผาปลาเนาะ โอ้ อืมแต่สะออนเสือเบียดคืองามแท้เฮ้ย เสื้อเครื่องของหลายคักพี่น้อง ไปหารอซื้อของกินก่อนเพราะว่าตอนเช้าเราต้องเมือนา โดดเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่น้ำขิงนึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วไปหาซื้อแนวกินสุกก่อน ว้าว
มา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 
<laughs> ขายหยังอีแม่ โอ้ บ่มีอันนั้นเนาะ หอยเชอดอกเชอรี่หั้นนะ บ่ได้ไปตำ มัดเท่าไรบักถั่วนี่
ห้าพันก็เอามามา
มัดห้าพัน โอ้เด้เด้อบ่นี่ ตอนเช้าขายเท่าไรตอนเช้ามัดสิบบ่ <laughs> สวยมามัดห้าอยู่นะ เอามัดหนึ่งไว้ไปตำ
มันจะไปไผไปเนี่ย
เอาตัวนี้ซะ
ไปน้ำรถไว้มัน
เรียกเก่งมาหาเก่ง
เอออะไรจะมา
มัดห้าพัน
อะไรจะมาก็คอยสิ ขอยว่าขั้นโตบ่ทันได้ออกง่ายเองมือไม่เองไปเหมือนเอสิไปแว่ตัวเองว่า แว่แว่เด้อบอกเพิ่น
มามา ได้แต่สาวขายสามพัน ที่ที่ที่อืม กูพามหาตัวอยู่เลยว่ะ ยังมีหัวไฟบ่ บ่มาบ่ตลาดแล้ววะ
ซื้ออิหยังนี่เบิดแล้วบ่บักหุ่งจ้ะ
เบิดเลยเด้ แขกแขกกัน กบเขียดเดียนเด้อเด้อ
อืม
กินเอาเขา เอาเพราะเราบ่ได้ทาใกล้บ่
หมู
ซื้อหยังเด้ไปกิน จักสิคิดอยากอิหยัง
ผักหอมป้อมปลูกเองบ่
เออปลูกเองฮะ
อืม
มันหาพันเขาปลอมเขาสิปลูกเองมันหา
มัดเท่าใดแม่ อือปลูกเองอยากได้อยู่เพราะมันแข็งดีหั้นนะ
เออ ปลูกเอง ผักหอมเป็นที่จะ
ผักชีก็หาบ่นี่
เออ
อะ ของข้อยยังบ่ทันใหญ่ <laughs> บ่ทันใหญ่สิกินก่อน ทาน
ยิ้มไม่ตี้ยิ้มไม่ตี้นี่เขาเกาะมาในไลฟ์สดอ่ะยิ้มไม่ตี้
<laughs>
ซื้อผักซอยเด้อผักสดปลอดสารพิษได้
อิหยังอันนี้โอ้ปลาข่อ
ไลฟ์สดเนาะ
กินปลาคออุ้ยเปลี่ยนใส่กล่องนะคะ นี่ป้าคอ
ป๊าดหน่วยเท่าใดบักหุ่งอะ
หน่วยสิบห้านะ
เออ แม่ให้สิบห้าพัน
เออสิบห้ามันเหิมเลยเด้เหิมเลย
บ่ สิบพันก็บ่ได้บ่เฮ้ย
โอ้ย
ย่างหน่วยเดียวขายโดดเป็นหยัง
อันนี้หน่วยบักใหญ่เฮ้ยสิบห้าที่ว่าหน่วยใหญ่เฮ้ย หน่วยน้อย
อิหยังอันนี้ดำอิหยังอันนี้ค่ะ
รับขมุกรับขมุก
เอาบอกเขาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
ออมไปออมเขา
โอ้ลำขมุกอิหยังเฮ้ยอันนี้
อาหารพื้นเมือง
โอ้อ้อมซื่อๆนี่บ่
อาหารพื้นเมืองรับ
มันสุกแล้วบ่มันเป็นบักหุ่งอิหยัง
มาพุ่งอันนี้เฮานี่ละ
ธรรมดาเนาะ
เออมาพุ่งธรรมดา
คิดว่าบักหุ่งขอหุ่งข้างเออเอาอะ
หน่วยสิบห้าพันเอาใส่ถุง
ไปซื้อไปให้ลูกสาวลูกสาวมักกินบักหุ่งสุกพี่น้อง
ถุงตัวนี้ตอกในตัวออกเนาะ
เอาถุงใหญ่ๆนี่เด้อ
เออทีละใหญ่ถุงเดียว
เออ
เออ
นะเข้าใจบ่แม่ โอ้ซื้อก็ซื้ออันหนักโลดเนาะเฮ้ย <laughs>
เออ อ่าบ่นักดอก
เออซื้อบักหุ่ง
บ่นักบ่นัก
<laughs> สิได้บักหุ่งสุกไปฝากลูกสาวเพราะเพิ่นมักกินพี่น้อง ว่าสิบห้าพันก็พอซื้อได้
เอาไปถึงไงพูดละถ้วยพูดละถ้วยซื้อกิน
ยัง
เอาปูนอยู่ไกลไปไหนก็นั่ง ยังมาทายกูด้วยอีดากูนะกูท่านช่วย
กินยังเฮ้ยมื้อนี้เฮ้ย
แม่ยังมาทายกูนะกูท่านช่วย
<laughs> ยังแม่ค่ะก็สิมาคืนกอกคืนกอกเฮ้ย
สิเอาหยัง
เอาอิหยังไปกินวะเอาสมผักนะ
อันหยังได้กินแต่สมภาค
มันสิให้กินอิหยัง
ก้อยเป็ดหันเดยังถุงหนึ่งกินโบ้
โอ ย อันนั้นสามีเขาจนว่าจะจะซื้อก้อยมาหลายเลยเฮ้ยวิกได้ก็ก้อยก้อยก้อยเพิ่นว่า สิบพันอิหยังสัวอิหยังล่ะคะ
ซั่วไก่จ้ะ
เออเอามา ถ้าสิมีอีกมื้อเอาเงินให้บัดนี้
เจ๊จ๊ะ ตีลังกา
จะน้อยย่างมาให้หันขายเครื่องอยู่หัน
เอ อ บ่ได้ย่านจะต้นหรอกนะ
<laughs>
ว่าติดเป็นหาหาออกเป็น
เท่าไรได้นี่ค่ะ สามสิบ
ไอ้บักทั่วบ่แลกบ่กระปุด
สิบห้าพันอีแม่ พอซื้อเนาะ พอซื้อบ่ <laughs> ลูกสาวมากินก็เลยเมา <laughs> เออบักหุ่งหน่วยสิบห้าเขาเจ้าให้
ไม่อยากพูดนะ
เอาเลยก่อนอาบน้ำก่อนเฮ้ยอย่าพาอาบน้ำก่อน
โอ้ยมีไรก็บ่ได้อาบเพิ่งบ่ได้สิได้ได้หวาน
มามายังซอยโอ้ยมีแต่ของแซ่บๆเอาเจ้าคง
<laughs> เอาอันนั้นพัดมี เออพายดีได้จนอันนั้นมาเมาบักหุ่งเอาทงหนึ่งแล้วก็เอาสมปลาฮะ สามสิบผู้ละค่ะ
โอ้ยสามสิบเบิดเลย
เออ เออ ได้ปะนะเด้อ
ข้าวพัน
จะได้สิได้เอาเงินให้บัดนี้เบิ่งมากคนเนาะ
มามามาสิซื้อให้
โอ้ยบ่ระบ้างก็ได้น้ำมันหนัก
เออบักหุ่งโอ้เขามาซื้อหน่วยใหญ่
บักหุ่งหน่วย <laughs> เขาเจ้าให้หน่วยละสิบห้าพันก็ได้เอา
ขายดีอยู่บ่
บ่นะขายของบ่ดีเด้อมื้อนี้เด้อ ขายบ่ได้ขายเครื่องบ่ได้
ขอบใจเด้อ
<laughs> สิได้หยังน้อไปผากลูกสาวนี่สงสัยสิได้เป็นลูกชิ้นอีกแล้วเพิ่นมักกินเนาะ มักกินลูกชิ้นนี่มักกินลูกชิ้น อันนี้เนาะ นี่ฮะมันจริงมื้อนี้ขายเครื่องบ่ได้เด้อพี่น้อง อย่ามัน นี่ ฝากกะมา ขายดีบ่ <laughs> ดีได้บ่ <laughs> นั่งหาวนอนเนาะ <laughs> มื้อนี้ตั้งขายเครื่องบ่ไหลเด้อ นี่ โอ้พี่เดชรถซาเล้งแม่น้ำขิงอยู่พี่ เอ้าเขามาเขาเจ้าให้หน่วยละสิบห้าพันก็เลยเอา เนาะบ่ซื้อแต่ว่า เออ มันเถิบแหละนะอีดามันมากินมาหุงสุกก็ได้เอา หุงใหญ่ เออ เด้ไหนสมปลา อ่ะมาสัวไก่เนาะพี่น้องมากินเสาเพราะว่าเฮาเมื่อเฮาก็จังบ่ได้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะพี่น้องสำบาย โอ้ยก็ได้บ่ออกว่าเขาก็นึงเด้เอาได้เพราะว่ากะเพราเมื่อหน้าเนาะพี่น้องนี่ ได้สัวไก่ ก็ได้สมผักสมปลานี่แหละพี่น้องอาหารเช้า นี่ก็สิได้เมื่อได้แหละเพราะว่าสิพาเมื่อหน้าเนาะ ไว้รอนก็คือสิถาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิซื้อลูกชิ้นมาฝากลูกสาว ไปวีกได้ก็ถามไปวีกได้ก็อันนี้ ไปตลาดยามใดนี่ก็ต้องให้ซื้อนะคันบ่ซื้อบ่ได้ เออน้อยๆดอกมากกินน้ำขิงคันบ่ปานใดอันน้อยๆหั้นมากมาก เอออันลูกชิ้นใหญ่ไปก็
อืม
<laughs>
ฉีดยาเลยไม่ละสิบ
ไว้ละสิ อันอันนี้เบิดเด้อเนาะเฮ้ยมีอันเดียวเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เอาในวันนี้ มันมากินมันมันแบบว่ามันเป็นกรอบๆเพราะมันเป็นดึกๆ
เออมันเป็นกรอบเปาะๆหนังกรอบดิ
ๆเออ ติดหนี้เขาอยู่ได้นี่สามสิบพันโอ้ย่างเลยบางอย่าง
นี่เพราะว่ามันสิบ่หนาว ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม มันหนาวแห้งมันก็เหนียวอ่ะเนี่ย
โอ้มันน้ำมันก็เดียว
เพราะว่าเราใส่แป้งหลาย เย็นเยอะเย็นแล้วเอาทอดเอาไม้ก็ได้ทอดเอาไม้ก็ได้
เท่าไหร่อ่ะ
เก้าหกเอาสองห้าเอาสองห้า ท้องไง บ่เขาอยากทอด
นี่ทอดไหมใหญ่ หนึ่งสองอัน
ไปพี่น้องเดี๋ยวแม่น้ำคิงเสร็จ ไปเก็บเครื่องเก็บของก่อน <laughs> มันจะว่าเป็นตาหักเลยบ่เคยหนาวเลย
อืมเดี๋ยวจังว่าโอ้ย
เอออะ มันรับได้ดิมันรับได้ดิ
โทรศัพท์ อู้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 มามาใหม่เขาจะได้
โอ้แต่อยากได้เด้อยากได้ดิ้งๆใช้หมอนี่โอ้ยน้องนี่เฮาบ่มักหน้าหมอเลย
แถวนี้คิดดูเลยแถวนี้
สามแสนมา
สามเซมาแต่ว่าบอกให้กูขายมากินเดี๋ยวบอกกันนี่
<laughs> จะเอามาจะใช้ได้นี่ค่ะจะซื้อน้ำเขาบ่
เขาเอามาให้นะสามบ่นะเขาเอามาให้เขาจักมาเขาหักเขาก็หามาให้
โอ้
ตีนสันๆ
อะไรก็เล็กหน่อยเนาะเอ้ย จะเอาเป็นตาเพง <laughs> นอกจากสิหายแล้วมาหย่องมาแล้วโอ้ยมากูสิเงาเนี่ยแล้วสิวะ พาพี่น้อง เก็บเครื่อง เอ็กซี่อันนั้นเมื่อก่อนผ่าเมื่อหน้า เมื่อหน้าแล้วจ้า เออต่อไปนี่ก็สิได้บ่เห็นกันดอกคันบ่ว่าได้เอาหน้าแซง
แล้วแม่พ่อมาสามเถื่อตำเลยสองตาหัวอยู่เว้ย
แล้วเดี๋ยวจะกินตามช่วงนี้คุ้มหน้าก่อน บักพร้าวหน่วยเท่าใดเฮ้ยน้อยๆนี่
สองหน่วยสิบห้า
เออบัดหน่วยใหญ่เด้ซะ
เอาสามหน่วยเช้าก็ได้หน่วยใหญ่สองหน่วยเช้าหา
สามหน่วยซาวห้า
สองหน่วยเช้าหา
สองหน่วยซาวห้า
เอาสามหน่วยเช้าก็ได้
สามหน่วยซาวเอาไปฝากลูกเป็นหยังเนาะ
นั่นหนักหนัก
ฮะ
หนักมันหวาน
เออบ่มันเป็นตาหักดีไหมเอ้าเอาเบิ่งสามหน่วยบ่สามหน่วยซาวบ่เนี่ย
เออต้องใช้เตะก็ด้วยหน่อย มันถึงแห้งได้เลยครับ เตะแล้ว
สองหน่วยสิบห้า
มันจะ
สามหน่วยซาว
ได้มันยังงูบ่ ยังงูบ่
สี่ก็บ่ได้บ่เฮ้ย
แล้วก็ จ้า
<laughs>
ก็ไหลมันเจ็บบาทเลย
บ่เอามาแต่ผู้ๆนี่
อืม
โอ้
อุ้ยอยู่ที่จะซื้อมาขายบ่ได้หรอกคือคือข่อย
ซื้อไปให้ลูกก่อน สาวพัน
คือคือข่อยขายบ่ได้ให้มันมาแต่เจ
เนาะ
แต่อยู่ที่เขายังขายราคานี้
ซื้อมะพร้าวหอมไปฝากลูกสาวสาวพันกีบจะไปเอาเงินก่อน เก็บเครื่องก่อนพี่น้องเก็บเครื่องก่อนมื้อนี้ขายเครื่องบ่ได้โอ้ยบ่ได้คุมื้ออื้อได้หั้นแหละเนาะแต่ว่าได้น้อยพี่น้อง <laughs> ขายได้อยู่แต่ว่าได้น้อยอึบโอ๊ยยังจองจ้ำ
สบายดีป่าลูก
<laughs> เอาสิไปไส
ไม่ได้
เมื่อหน้าอีกแล
คือ้เก่า
ว
มาไหนคือเก่า
บ่เอ้ย
โอ้ เอาไปยาย
เอาพ่อใหญ่อีกตัดภาพมาแต่ตลาดพี่น้องกำลังสิเมื่อหน้าเนาะมาแต่ตลาดกับเมื่อหน้าเด้อเพราะว่ามันก็สวยนี่อึบอึบอึบโอ้โอ้เอ้าทางเก่าทางเดิมพี่น้อง
ลา
เอ้าสองเองเว้ยสองเองดอกอิหยังมาปิวบางอย่างอะเอ้า
อ่ะอ่ะ อืม อืม
ตุ่มตุ่ม
เมื่อนี้ขี่รถซาเล้งไปน้ำกันอยู่บ้านนี้ขี่รถแง่ไหลขี่รถไถกับพ่อ อีแม่ขี่รถจักรเดียว
อะขนุดดินใหม่เว้ยว่าสิเฮ็ดนาได้นี่ โดย
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
บ่
ไป
โอ้ผัดไทยค่ะนี่
มันตกลงไปลูก
บ่
เออ ไปไป
ไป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  ย่างย่าง ไปเด่น ใช่พอไปทางไหนล่ะ
ว่าพระเจ้า
ฮะ โอ้ มาทางใหม่เนาะพี่น้องพี่ ทางนาคามบ่ได้มีแต่ดอนขามได้ผู้เดียว ครัวเส้นเดียวเฮ้ย ครัวกับครัวใหม่ไผบ้าน ยังแต่บ่โอ้ต้นนั้นโอ้มันหลบเนาะ ปลาถมสะของข้างในจะได้สิไปเป็น โอ้เขาปั๊มกูแก่ทุกหน่อย ไปดูไป แน่แน่แน่โอ้โหพ่อใหญ่มาเนี่ยเอิ้นพ่อใหญ่นะ เอิ้นใหญ่นะ หมวกกุ๊บกับบ่มีไปแน่น้อย เอา หอนหอนหอนไปดูไปแดนแดนแดน
จังจัง
เออจ่องกระดือมามาเนาะ มาแม่อุมามันจังไหวมา มันว่าแม่อุมาอยากแต่บ่หอดเที่ยงเนาะ ถอดดูเนาะเสือแค่นี้หอยากแต่บ่หอด ท่านน่ะหอดอยู่นะ กระถอดก้นนะ อือ อือไป โอ้ผุนเพิ่นหอนเพิ่น <laughs> อ่า ไปไปหาใหญ่ หาใหญ่ผู้ก่อน โอ้ย่างขับแมวอีก ไปจะได้เมื่อยแห้งบ่ ฮะ เมื่อย <laughs> เมื่อยแห้งเลยย่างขับแมวอีก เมื่อวานนี่ความขี้ดื้อซะกับเมื่อยเออนั่น จนปวดหัวน้ำเล็กน้อยสองคนนี่ ความดื้อ กินเขาวก็ยัง คอยกระทั่นกินอยู่อืมสุปพักเนาะ
นั่งกินแบบ
นอนกินแล้ว มาพี่น้องกินเขาว ทำไมน้องคิงสิกินเขาวก่อนเนาะ พอดีเลย ลูกชายอีพอฮักกะกินนะนี่
กินยา
บ่ท่านเศร้าบ่ไข่
ไข้หวัดนี่แหละถ้ากินยาก็มันขืน
อะเด้
ไข่ตั้งแต่คือ
ถ้ากินยาบ่พอ บ่ได้เอายามา
เอามาแล้วแต่ว่ากินเขาเนี่ยนะอยากกระเพาะ
บ่ โอ้ โอ้ยดื้อเอายาเมื่อบ้านนี่พวัด
อืม
ขอบอกว่าเอาไว้นะเพราะว่า สมาภัยดาวมืออะเสียเมื่อยังมันติดกับตาหั่นเด้เนาะ
อืม
โอ้กินหอดกันแห้งบ่เฮ้ย
ทุกคน
มันติดกระตาก็ได้ถือมานับหมู่บ้าน
อยากกินละ
อยากกินน้ำบ่
กินกินกิน
อยากกินน่ะ
เนี่ย
นี่จะกินเถอะ
มาก็กินเอาได้นี่บ่ได้ยาก <laughs> มาเด้อพี่น้อง
แม่อยากกินน้ำ
น่าเอาอีกดะโอ้ยเบิ่ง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 อือ
กินเราอยู่เครื่องเทียง
เอาเช้าแล้วเนี่ยเขาอิ่มนะ
อยากกิน
อือ
มันอิ่มเนาะกิน
น้ำ
พ่อใหญ่เศร้าเลยถ้าไปกินน้ำพ่อใหญ่
จะเราจะกินอีกเช้าไข่จะกินอีก
อืม ของกินก็มีได้สมปลาเนี่ยก็ยาเลยนะ แม่กินเพล
ใจ
ไปเรียกพ่อใหญ่อิ่มแล้วไปแม่ไปกินน้ำพ่อใหญ่
กินน้ำพอไงปะ
อ้อมไก่บ่นี่
หมู
หมู
กระดูกหมู
อ้อมหมูสุปผักบ่
จอกคุณ ไม่ใช่จอกฮะ จอกใช่จอกฮะ
หือ
เห็นบ่จอกกันเหรอ
ไปแกะบ่บ่บ่เห็น
เจ้าว่ามาหันตัวเมื่อวานนี่
มาเด้อพี่น้อง ไอ้ดอนก็กินเดี๋ยวเลยเนาะ
คุณน้าจะว่าเป็นคนที่บอกว่า
ไปไปกินน้ำค่ะไปอยากกินน้ำ ไอ้ดอนเพิ่งกินอยู่บ้านมา เออบักบัวเอามาแต่เฮือนบ่นี่แซ่บเนาะ พอแล้วว่าบักบัวคมเห็นอ่อนๆอ่อนๆหาผักอ้อมใส่เขียดอยู่มื้อน่ะบ่มี
แก เห็นพอจะเอามาเขาคิดเอาบวผมนั่นบวผมน้าหรอ
อืม เออนางก็ทวงอยู่บักบวบนึกว่าจะได้เป็นบักบวบคมว่าแต่บ่ได้บ่ได้ฝากกันซิม บักบวบอยู่หลังบ้านบักได้หลายหนึ่งพี่น้องคิดว่าเป็นบักบวบป่าบักบวบคมอะนะ บ่ได้แถมันเป็นบักบวบหอม บักบวบเขาใส่อ้อมข้าวหนึ่งนี่แหละเนาะ ของไปเกิดอยู่ป่าแม่น้องพิงก็คิดว่าบักบวบป่า
บ่หนาวบ่ขิง มามาจุกเบิ่งมาจะเอากระดูกหมูมาเอาแกงมาตำปิ้งจะเอากระดูกหมูปิ้งสวย มามาเห็นบ่เห็นกระดูกหมูไม่ไม่บ่
ไม่ใช่ มาเอาไป
ลืมเอาออกจากตู้เย็นเอาออกมาแล้วอย่าย่านแมว
เออ
จับยัดเข้าตู้เย็นพื้นมาบ่เห็น บ่เห็น เห็นแต่มันแตกเลย
จะไปตลาดดีบ่พี่น้อง
แปดพันหมด
อีหยังสิไป
พันป้ายเม็ดนึง
ฮะ
จ้าเนี่ย กระละ โอ้ เจ้าซื้อร้านไหนใช้ท่านจะไปขายอะไรเลย
คือแพงสิบพันมา
อืม
แพงสิบพันมา
ซื้ออยู่ไสล่ะ
อืมไอ้
ท่านไงก็มาสิบแปดหมด
มองข้าวมาถือมาแพะไว้ ข้ามขี้กับพ่อใหญ่อยู่เจ้าไข่บ่เจ้าไข่บ่อยู่
มาพาออกมาให้แม่พ่อใหญ่
อืม พ่อใหญ่กินได้อยู่บ่ล่ะไข่ขอมาซื้อมาให้เจ้าหั่นแหละ กินได้บ่บ่า บ่ให้พ่อใหญ่กินหรอก บ่ให้พ่อใหญ่กินเนาะ บ่ได้ได้คันเห็นอีหยังนี่เพิ่นต้องหอดพ่อใหญ่ได้ดิงดิงนี่ ดิงดิงกับน้ำขิงนี่เห็นหยังนี่ต้องหอดพ่อใหญ่พ่อใหญ่ต้องได้กิน
เสียแต่ใจหายเนาะ
อืม
ทำเดือดๆจะโดด
เสียแต่ใจหายจักสิค้นออกมาเฮ็ดหยังเฮ้อเอ้ย นี่กระติบเขามันสิมีอีหยังสิเอาออกมาเฮ็ดหยังมันสิอันนี้
ไป
เอามาเอามา
เอามาไว้เอาแต่บักพร้าวหันไปให้พ่อใหญ่กินโอ้เอาบักพร้าวไปให้พ่อใหญ่กินพ่อใหญ่แห้งไข่
กินนี่
โดยกับปันกันปูดหมานี่แม่ซื้อมาตั้งสามหมากพู จามหมาก อืม
ก็ข่าวอีกว่าอะไรเนาะ
บักพร้าวหอม
จะปลูกได้บ่ได้ปลูกเนาะ
บักพร้าวหอมกินโดด
แล้วข้าวเดียวแล้วก็ปลูก
จะกินแต่ยาสละบ่พอ สีเศร้าอยู่บ่ได้ไข่แนวอื่นก็บ่จักบ่ได้ไปกวดไปเกลียดเนาะ
เห็นมือนะจะสิไปกวด
อันนี้ของกิน
ข้าง
กินเพชร
ว่าว่าว่ามันแตกเอาไว้ผมไปตัดให้
อืม แนวเขาแกเอาสิจะเกตนะยัง
ยังสิแกใส่ว่า
อืมเขาแกกินโด
ว่าไป
อืมยังมาเสีย
โอ้
เขาแกเนี่ยอะไรเนาะเห็นเขากินอยู่ตลาดเขาแกปุบดูไร มันจะมีมันก็มีห่อไหมคะเนี่ย
เข้าออกบนนวดมา
ฮะ
นั่นเปลือกเข้าออกว่า
บ่ได้กินหนามันน่ะก็เวลาไปเคาะเปลือกอันนึงนวดมันก็ออกง่ายคือยังนี่แกขรวบออกมันก็ออก มันเป็นแบบเจ้าเปล่าๆอย่างเนาะ ไปพี่น้อง
เรา
คลิปนี้กับแม่น้องคิงกับต่อมาแต่ตลาดเนาะก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้า พอกัน อี พี ต่อไปพี่น้องขอบใจขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งเนาะ ขอบใจที่เขามาติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องจะได้กระพาก เบิ่งโฆษณาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งฮะ
ผ้าผ้า จากปึกมันก็ออกเลยนะผ้าหัวมัน เอาใส่เจาะเนี่ยเดี๋ยวมันกระทึกเนื้อมันฮะนี่มันง่ายคืออย่างนี้ เอาจอกมาใส่ดูเอาจอกมางุ่มใส่เอาจอกมาไม่เสียเคล็ดกึบให้